โสมส่องแสง เล่มสอง เขียนโดย โรสลาเรน บทที่ 22 เจ้ารอยอินขับรถช้า ชิดซ้ายไว้ตลอดเวลา เพราะนานๆเข้ากรุงทีเหมือนกัน เจ้านางน้อยคอยชะเง้อดูทางนั้นทางนี้ ยายอีกาเขาจะเข้ามาจุ้นเรื่องเด็กของเราหรือคะ ไม่ใช่เขาหรอก เราจะดึงองค์การพัฒนาเด็กและสตรีเข้าไป ส่วนใหญ่เป็นภริยาทูตหลายประเทศ พอเราเข้าหลังบ้านสำเร็จ หน้าบ้านมันก็ง่ายเข้า เห็นเขาว่าเขาจะไปที่ค่ายเรา คงหมายถึงทั้งกลุ่มไม่ใช่เขาคนเดียว ข้าเจ้าถามจริง ดวงเนตรคมขลับคาดคั้น ทำไมเขาเข้ามายุ่งกับเรา งั้นต้องไปถามเขาจะมาถามพี่ได้ยังไง แต่ที่ยุ่งมากคือ เขาเข้ามายุ่งกับเจ้าพี่ เขาเห็นพี่เป็นเพื่อนกับภูริศละมัง บ่ใช่ เจ้านางน้อยทำพักง้ำอย่างเคย ถ้าเขาทำต่อเพื่อนเหมือนกันหมดก็แย่สิ เจ้ารอยอินทรงสวน นางน้อยเอ้ย บางทีพี่ก็ดีใจนะ ที่ประเทศเราได้พัฒนาเสียบ้างนะ ข้าเจ้าก็ดีใจ ที่พี่เจ้าโปรดผู้หญิงด้อยพัฒนา รวบรัดละสิ ข้าเจ้ารู้ ผู้หญิงคนนี้ เขากำลังคิดว่าจะเป็นคุณนายผู้พันดี หรือจะเป็นเจ้านางหลวงดี ตายจริง ไปเอามาจากไหน เวลาอารมณ์ดี สุรเสียงหวานละมุน คล้ายน้องนาง แม่มูลยังรู้ เจ้านางน้อย ปุโลปุเลเสีย ก็มีอยู่บ้างหรอก ที่ครึ่งแรกได้ยินคนในบ้านพูดกัน หากครึ่งหลังต่อให้ เพราะมองเห็นเอง นางน้อย เสียงเจ้าพี่เป็นการเป็นงานขึ้น พี่ยังไม่มีเวลาจะคิดอะไรทั้งนั้นแหละ บ้านเราเมืองเรายังมีปัญหามากมาย พี่เป็น ถ้อยรับสั่งต่อไปสะดุด ปวดร้าว เจ้าฟ้าองค์หลวง แต่ไม่มีปัญญาปกป้องแผ่นดิน แล้วจะมาหาความสุขได้อย่างไร พี่สัญญา บ่ใช่ นางน้อยอุทาน ข้าเจ้า บ่เคยคิดจะห้ามจะปรามไม่ให้พี่เจ้ามองไผ การศึกยังอีกนานข้าเจ้าฮู้ ถ้าพี่เจ้าจะมีเจ้านาง ข้าเจ้าก็บอกคิดว่าจะเป็นเรื่องผิดเรื่องร้าย แต่ผู้หญิงคนนี้ ใจคอบ่มั่นบ่คงข้าเจ้าไม่ชอบ อ๋องั้นแค่มาหาเสียงว่าอย่าชอบผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมล่ะ แหม เจ้านางน้อยเขินเพราะมีคนรู้เท่า คนจะเป็นเจ้านางหลวงไอ้ดำงับนิดเดียวแทบสลบ จะไปช่วยอะหยังได้ พอได้ยินเสียงปืนมีหวีดไว้ให้พี่เจ้าเลิกรบเหรอ ก็ต้องลองดูตอนเขาจะเดินทางไปค่ายเรา งั้นข้าเจ้าจะหาเสือไว้ไล่งับแทน เออ เสือแหละจะงับเราก่อน สององค์พี่น้องคุยกันหนุ่งหนิง เวลาแห่งความสุขที่พอจะมีบ้าง กลายเป็นเวลาบนแผ่นดินเขาอื่นไป ในความรู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่น ภูริศได้ยินเสียงหมาเห่าไกลๆ แล้วก็ใกล้เข้ามา หากเขาหาปรารถนาที่จะลืมตาไม่ จวบจนรู้สึกเหมือนว่า ตัวอะไร วิ่งตะกุยโครมๆขึ้นมา ท้ายสุด ก็กระโจนพรวดขึ้นมาบนอก
Sample complete. Ready to continue?